สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EPs หกสิบสาม เป็นการนำเสนอพระสมเด็จรายองค์โดยใช้ภาพจากกล้องพันเอกนะครับ ซึ่งเราก็มีภาพสวยๆมาฝากตอนท้ายคลิปเช่นเดิมครับ โปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดแชร์ตอนท้ายคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไป นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พระในกลุ่มตระกูลเก่าเป็นพระที่เก็บรักษามายาวนาน ตกทอดมาตั้งแต่ยุคปู่ทวด โดยไม่ผ่านการใช้งาน อันเป็นที่มาที่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นพระสมเด็จแท้ จึงนับเป็นตัวอย่างที่ดีในการศึกษาปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนพระตัวอย่างเหล่านี้ เพื่อนำไปใช้เปรียบเทียบในการพิจารณาพระสมเด็จองค์อื่นๆต่อไป เพราะไม่มีพระแท้ๆที่เป็นองค์ครูที่ไหนเขาจะยินยอมให้เราเอามาใช้ในการศึกษาอย่างแน่นอน อย่าว่าแต่จับต้องเลย แค่เห็นของจริงด้วยตาก็ยังไม่มีใครเคยเห็น เมื่อเรามีพระที่คิดว่าเป็นพระแท้จับต้องได้ และมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ทางเคมีกายภาพ ที่สามารถนำมาอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นบนผิวพระสมเด็จได้อย่างมีเหตุผล ผมทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริง ขอให้ท่านได้โปรดใช้ดุลยพินิจในการรับชมนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฐานแซม รหัส G ศูนย์ ศูนย์ หก องค์นี้ เนื้อพระแก่ผงสีออกเหลืองอมน้ำตาล อยู่ในกรอบเงินเก่า แผ่นเงินปิดหลังจารึกอักษรบุญนาค เปิดเฉพาะด้านหน้าเพียงด้านเดียวเราจะมาพิจารณาพระองค์นี้ด้วยหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพว่าผลจะเป็นอย่างไร รูปเปรียบเทียบระหว่างพิมพ์ใหญ่ฐานแซม และพิมพ์ฐานแซม ที่มีความเป็นพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ฐานแซมผสมผสานกัน ซึ่งน่าจะมีความสัมพันธ์กันในการออกแบบบล็อกแม่พิมพ์ จุดสังเกตพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฐานแซม หนึ่ง พระเกศรูปกรวยปลายแหลมจรดซุ้ม สอง ใบหน้าคล้ายลูกข่างคางแหลม สาม หูใบสีติ่งหูยาวจรดบ่าทั้งสองข้าง สี่ มองเห็นลำคอชัดเจน ห้า กรอบซุ้มแก้วเกือบจะสมมาตร หก ห่มจีวรแบบเฉวียงบ่าพาดผ้าสังกติ เจ็ด ซอกรักแร้ด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวา แปด เส้นชายจีวรบาง เก้า นั่งสมาธิราบ สิบ หัวฐานชั้นบนมีเส้นเชื่อมกับเส้นแซมผ้าปูรองนั่งที่เห็นเป็นเส้นตรงชัดเจน สิบเอ็ด ฐานชั้นกลางเป็นคมขวานชัดเจน หัวฐานทั้งสองด้านกระดกขึ้นพองาม มีเส้นแซมเหนือฐานชั้นกลาง สิบสอง ฐานชั้นล่างเป็นร่องรางตื้น ปลายฐานตัดตรงทั้งสองด้าน ลักษณะโดยทั่วไป พระกดติดพิมพ์สมบูรณ์เต็มพิมพ์ทุกสัดส่วน มีเนื้อแก่ผง สีเหลืองอมสีน้ำตาล การกัดกร่อนในที่สูงเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลลงไปสู่ที่ต่ำ เปิดผิวเห็นเนื้อในพระใต้ชั้นแคลไซต์ที่บางใส เห็นสีเหลืองอมน้ำตาลของน้ำมันตั้งอิ้วที่ซึมแพร่กระจายอยู่ในเนื้อพระโดยทั่วๆไป ดูหนึกนุ่มนวลตา ในพื้นที่ราบต่ำเกิดการทับถมของแคลแคลไซต์ที่ไหลลงไปจากที่นูนสูง เห็นเป็นเปลือกออกขาวสว่างให้เห็นโดยทั่วไป การพิจารณาจากการแกะบล็อกแม่พิมพ์ที่ประณีตและมีความสวยงาม ตลอดจนส่วนผสมมวลสารที่ลงตัวไม่แตกลาย จึงน่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย ที่มีการพัฒนาพิมพ์และส่วนผสมมวลสารถึงจุดสูงสุดแล้ว การกัดกร่อนทางด้านหลังองค์พระประกอบกับการวางพระหงายด้านหน้าขึ้น ทำให้สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดขึ้น ไหลลอดรอยต่อระหว่างแผ่นพับปิดข้างกรอบและแผ่นปิดหลังกรอบออกมา เยิ้มอาบผิวด้านนอกของแผ่นกรอบด้านหลัง แห้งแข็งตัวเป็นผลึกแคลไซต์ในรูปแบบต่างๆ บ่งบอกถึงการจัดเก็บพระไว้ในรูปแบบเดียว โดยไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เป็นระยะเวลายาวนาน จึงเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้ จึงนับเป็นตัวอย่างที่ดีของการศึกษาปรากฏการณ์บนพื้นผิวของพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนเลย เนื้อพระแก่ผงมวลสาร การกัดกร่อนแคลไซต์บนผิวพระในที่สูงเกิดขึ้นปานกลาง สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลตามความลาดชันไปสู่ที่ต่ำ ทำให้ผิวพระในที่สูงเปิด ใต้ชั้นแคลไซต์ที่เกิดใหม่เป็นเปลือกบางใสปกคลุมอยู่ มองทะลุลึกลงไปเห็นมวลสารที่ฝังอยู่ และน้ำมันตั้งอิ้วสีน้ำผึ้งที่ซึมแพร่กระจายอยู่ในเนื้อพระ ดูซึ้งเป็นมิติหนึกนุ่มในตา เห็นธรรมชาติความเก่าได้อย่างโดดเด่นสวยงาม ปรากฏการณ์กัดกร่อนเกิดขึ้นปานกลาง ในพื้นที่สูงเช่นองค์พระฐานพระและเส้นซุ้มจะถูกกัดกร่อนเอาผิวแคลไซต์เดิมออกไป ทำให้ผิวพระในที่นูนสูงเปิดออก เห็นเนื้อในพระสีเหลืองอมสีน้ำผึ้งของน้ำมันตั้งอิ้วโดดเด่นออกจากพื้นหลัง ส่วนในพื้นที่ต่ำชิดขอบพื้นที่สูงโดยทั่วไปจะถูกสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่ไหลลงไปจากที่สูง ปรับเกลี่ยและแห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคลไซต์ทับถมเป็นเปลือกนอกปกคลุมอยู่ จึงมีสีออกขาวสว่างกว่าตามคุณสมบัติของผลึกแคลไซต์ ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์แบบเกล็ดหรือลาเมลล่าที่เกิดจากกรดคาร์บอนิกในอากาศชื้นในฤดูฝนของทุกปีทำปฏิกิริยากับแคลไซต์บนผิวพระในที่นูนสูง กลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลลงไปสู่ที่ต่ำตามแรงโน้มถ่วง และแห้งแข็งตัวกลับเป็นแคลไซต์ใหม่อีกครั้งในบริเวณชิดขอบพื้นที่ลาดชัน เนื่องจากการเกิดผลึกในแต่ละปีไม่พร้อมกัน จึงเห็นเป็นช่องว่างและรูพรุนในเนื้อผลึกจำนวนมาก ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์แบบทึบตันหรือ compact เกิดจากแคลไซต์เดิมถูกกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศทำละลายหลอมรวมกันเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลเยิ้มปรับเกลี่ยบนพื้นผิวพระ ก่อนที่จะแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นแคลไซต์ใหม่คลุมผิวไว้อีกครั้ง ผลึกชนิดนี้หากเกิดในพื้นที่ลาดชันจะไหลออกจากพื้นที่เดิม จึงหลงเหลือมวลแคลไซต์เป็นชั้นบางใสมองทะลุได้ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ราบจะเกิดการทับถมปรับเกลี่ยหลายครั้ง ช่วยลดช่องว่างรูพรุนในมวลผลึกแคลไซต์ทำให้ผิวมันสะท้อนแสงดูเหมือนเปียกแต่แห้งตามคุณสมบัติของผลึกแคลไซต์ ภาพนี้แสดงแคลไซต์แบบเส้นใยหรือ fibrous ที่ก่อตัวในลักษณะท่อปลายเปิดที่มีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวงเป็นท่อ สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะไหลไปตามท่อด้วยแรง capillary rise และแห้งเป็นผนังท่อแคลไซต์ต่อยาวขึ้นอย่างช้าๆ ผลึกชนิดนี้ส่วนมากจะอาศัยมวลจากผลึกแบบเกล็ดหรือลาเมลล่าเป็นเชื้อในการก่อตัว แต่ก็แตกหักชำรุดได้ง่าย และอาจถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ กลายเป็นผลึกแบบแน่นตันหรือ compact ในโอกาสต่อไป แนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับคืนเป็นแคลไซต์ในแต่ละฤดูฝนของปี เห็นเป็นละลอกคลื่นของแนวเส้นการไหลเคลื่อนที่ของสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตในบริเวณพื้นที่ลาดชัน ก่อนจะแข็งตัวเป็นแคลไซต์อีกครั้ง แสดงถึงอายุของพระได้เป็นอย่างดี ภาพแสดงความสวยงามของเม็ดมวลสารพระสมเด็จ ทั้งสีแดงอิฐสีดิน สีขาว สีน้ำตาล และสีดำ ปรากฏให้เห็นหลากหลายอย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยยืนยันความแท้ของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี การหลอมละลายของชั้นแคลไซต์เดิมกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลปรับเกลี่ยเชื่อมอุดร่องรอยแตกให้ยึดโยงเข้าหากัน ดังคำกล่าวที่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังจะซ่อมตัวเองได้ก็ด้วยเหตุดังกล่าว ดังนั้นหากพบปรากฏการณ์รอยแตกร้าว มีการเชื่อมประสานต่อกันได้ดีเพียงใด ก็ย่อมแสดงว่าพระได้ผ่านกาลเวลามามากเช่นเดียวกัน เป็นอีกลักษณะธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี การเยิ้มขึ้นของน้ำมันตั้งอิ๋วที่แทรกซึมเนื้อในพระระหว่างช่องว่างของกลุ่มก้อนปูนขาวที่แห้งแข็งตัวไม่พร้อมกัน ใต้ชั้นแคลไซต์ที่โปร่งใส เห็นเป็นสีน้ำผึ้งโปร่งแสง เป็นมิติความลึกตื้นดูสวยงาม เป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังและธรรมชาติความเก่าที่ต้องอาศัยกาลเวลา ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ คุณสมบัติโปร่งใสถึงโปร่งแสงของชั้นแคลไซต์ที่คลุมพื้นผิวนอก ทำให้ผิวพระดูเหมือนเปียกแต่แห้ง เป็นลักษณะผิวเช่นเดียวกันกับ flowstone ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในถ้ำหินปูน เป็นผลึกของแคลไซต์แบบตันหรือ compact ที่เกิดจากการเยิ้มและปรับเกลี่ยในบริเวณพื้นที่เดิมและใกล้เคียงกัน ยิ่งทับถมสลับซับซ้อนกันหลายชั้นเพียงใดก็แสดงถึงอายุพระก็มากตามไปด้วย เป็นอีกลักษณะธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน พอสรุปได้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนผิวพระองค์นี้ เป็นไปตามหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน มีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่โดดเด่นที่ทำเลียนแบบไม่ได้ และมีอายุการเก็บรักษาต่อเนื่องยาวนาน นี่คือคุณสมบัติของพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายองค์นี้ ที่จับต้องและอธิบายปรากฏการณ์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้ จึงสามารถนำไปเป็นหลักการแนวทางในการพิจารณาความเป็นพระแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังองค์อื่นๆได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี เอส หกสิบสาม ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ